ท่านผู้ชมด้วยนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Ev999 Aogas เหมือนเดิมทุกคน วันนี้เราอยู่กับใน map Blox Fruits นั่นเองครับทุกคน วันนี้เราจะมาสอนทำดาบยูรุนั่นเองครับทุกคนวิธีทำทำยังไงให้คนดูคลิปนี้จบก่อนนะครับทุกคนก่อนที่จะไปเริ่มคลิปฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ก่อนนะครับทุกคนแล้วเราไปเริ่มคลิปกันได้เลยอันดับแรกครับทุกคนเราหาออฟรูก่อนเลยฮะเราหาได้จากเกาะแรกเลยนะครับทุกคน ให้เรามาตีเวฟเข้าสีฟ้านะครับทุกคน ถ้าคนเห็นช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับทุกคนนี่มันออกดอกแล้ว โอกาสออกดอกไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์คนแต่มันออกยากเลยนะ นั่นเองผมไม่ได้มาเยอะเลย นะครับทุกคนนี่ นะครับออฟรู้ถ้ามีเสียงหมาขออภัยด้วยนะครับทุกคนบ้าง ถ้าได้ยินเสียงหมาบ้านผมก็คนขออภัยด้วย ทุกคนไปอันดับที่สองเราต้องหา กล้วยก่อนนะคนให้เรา มาตรงนี้เลยคนมาตามผมได้เลย นี่มาตรงหอคอยนี่คน นะครับทุกคนให้เราไปข้างหน้านี้ นี่ได้เลยนะคนตามผมมาได้เลย เราจะต้องมาหากล้วยนะคนที่ก่อนเลยคนก่อนเองนะทุกคน นะครับทุกคนนี่ เราทำอย่างไรแล้วให้โอกาสมันออก 10%นั่นเองครับทุกคนโอกาสออกมา 10%ทุกคน คนคลิปนี้ผมก็ทำเพื่อทุกคนนะทุกคน ไม่ได้แบบนี้แบบนะทุกคน นี่ครับ แล้วเราต้องกด shift lock นะครับทุกคน ผมไม่ได้สักทีนะ ผมน่าจะมีแล้วครับทุกคนแต่ ผมมีเดี๋ยวผมเอาทุกคนออกมาให้ดูทุกคน นี่คนกล้วยผมมี20 อันทุกคน ผมปิดในครั้งก่อน นะครับทุกคนฮึบ นี่คนนี่คนกล้วย นี่ผมไม่ค่อยสบายคนที่มูกเยอะนะครับทุกคนก็ขออภัยด้วยทุกคน ถ้าคนได้ยินเสียงหมาก็ขออภัยเหมือนกันนะครับทุกคนผมก็ ที่เสียงนี้แปลกๆที่ผมไม่ใจทำนะคนขออภัยด้วยนะช่วยให้คนเก็บไปเองนะครับเลย ต่อไปคือเราต้องหาหินนะครับทุกคน หาหินแล้วก็อ้อมมาอีกฝั่งได้เลยนะครับทุกคน นี่เรามาถึงแล้ว ทุกคนก็หาได้ นี่คน